ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอาอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ ติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ จิตอาสาเพชรบุรีร่วมปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณจันทนีธนรักษ์ ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พร้อมด้วยนายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาการอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพง ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทราย หุบกระพง และอ่างเก็บน้ำหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อนพิธีเปิดงานคุณจันทนีธนรักษ์ ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ ได้กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริเราทำดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสามัคคีปรองดองร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมและมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความผาสุกร่มเย็น ดังนั้นเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบสานรักษาต่อยอดที่พระองค์ท่านทรงตระหนักในพระราชหฤทัยว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประสบนิกรจะต้องเป็นการอนุรักษ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาแหล่งน้ำ จิตอาสาเพชรบุรีจึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น และได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ต้น บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพง และปลูกหญ้าแฝกจำนวน หกหมื่น ต้น ตลอดแนวอ่างเก็บน้ำหุบกระพง จังหวัดเพชรบุรี กรมการแพทย์เผยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด หากมีอาการที่คล้ายจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ทันที กรมการแพทย์เปิดเผยว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือที่เรียกสั้นๆ เอ แอล เอส เป็นโรคทางระบบประสาทโดยตรง เกิดขึ้นจากเซลล์ระบบประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อเสื่อม แก่และตายก่อนวัยอันควร มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง แขนขาลีบ มีการกระตุกเต้นของกล้ามเนื้อกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มที่บริเวณแขนขาข้างใดข้างหนึ่ง ก่อนจะลุกลามไปสู่กล้ามเนื้อส่วนอื่น เช่น กล้ามเนื้อการกลืน กล้ามเนื้อทางระบบหายใจ ส่งผลทำให้พูดไม่ได้หรือหายใจเองไม่ได้ จึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและทานอาหารผ่านสายยาง โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยที่ผ่านมาพบผู้ป่วย สี่ถึงหก คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน และจะมีโอกาสพบผู้ป่วยรายใหม่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม คนต่อปี โดยโรคนี้มักจะเกิดในกลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปี และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตหลังเกิดอาการเพียง สามถึงสี่ ปี มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน สูงสุดถึง สิบ ปี ปัจจุบันยังไม่มีอาการรักษาโรคนี้หายขาด การรักษาทำได้เพียงบรรเทาอาการและประคับประคองเพื่อให้ผู้ป่วยอยู่ได้นานที่สุด ทั้งนี้ผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงสามารถกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ แต่ต้องกินยาตามแพทย์สั่งตลอดเวลา ผู้ดูแลต้องพยายามให้ผู้ป่วยออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อรีบแบน เกิดแผลกดทับและการติดของข้อ พักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด รับประทานอาหารที่อ่อนนุ่มและไม่ต้องเคี้ยวมาก ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องการกลืน ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักเกินไป และเลี่ยงการรับสัมผัสกับยาฆ่าแมลงหรือพวกโลหะหนัก รังสีรุนแรง ซึ่งจะกระตุ้นทำให้เซลล์เสื่อมสภาพและตาย ทั้งนี้หากประชาชนท่านใดสงสัยว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจวินิจฉัยป้องกันไม่ให้โรคลุกลามต่อไป กรมสุขภาพจิตห่วงผลกระทบจากการติดเกมออนไลน์ของเด็กและเยาวชน เตือนผู้ปกครองควรเข้ามามีบทบาทควบคุมพฤติกรรมการเล่นเกมของเด็กให้เหมาะสม กรมสุขภาพจิตเปิดเผยว่าจากการสำรวจของสถาบันสุขภาพจิตเด็กในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีเด็กติดเกม สองจุดห้า ล้านคนจากเด็ก สิบแปด ล้านคนทั่วประเทศ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าปัญหาพฤติกรรมเสพติดเกมส่วนใหญ่เป็นปัญหาสุขภาพจิตที่พบในเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี ซึ่งมีความสัมพันธ์กับชนิดของเกม อาทิเกมประเภท First Person Shooting โม บา และ Sport Game Competition เป็นหลักโดยเฉลี่ยจะใช้เวลาเล่นเกม ห้า ชั่วโมงต่อวัน และเล่นเกมแข่งขันต่อสู้ออนไลน์ หนึ่งถึงสี่ เกมสลับกันไป กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข จึงขอเตือนผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรเข้ามามีบทบาทควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ต หรือการเล่นเกมของเด็กให้เหมาะสม รวมถึงพัฒนาวิธีการวินิจฉัยเด็กและบำบัดเด็กติดเกมและอินเทอร์เน็ต ให้สอดคล้องกับมิติของสังคมไทย พัฒนาศักยภาพของโรงเรียนครอบครัวและชุมชนในการแก้ปัญหารวมทั้งหาสถานที่ให้เด็กใช้เวลาว่างอย่างให้เป็นประโยชน์ พร้อมกันนี้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขยังได้ประกาศเจตนารมณ์ในการคุ้มครองเยาวชน ป้องกันและแก้ไขปัญหาติดเกมของเยาวชนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มติดเกม และร่วมกำหนดประเด็นการรณรงค์ให้สอดคล้องกับองค์การอนามัยโลก คือ เครียดได้ คลายเป็น เล่นเกมแต่พอดี พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการคุ้มครองเยาวชน ป้องกันและควบคุมการบริโภคเกมที่มีผลต่อสมองพัฒนาการพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน สร้างความตระหนักถึงผลเสียและเรียนรู้การใช้อย่างเหมาะสมแก่เด็ก ครอบครัวและครู รวมทั้งสร้างระบบเฝ้าระวังและช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง
บันทึกในอดีต วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เริ่มเปิดบริการรถรางเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและเอเชีย ในกรุงเทพมหานคร จากหลักเมืองถึงบางคอแหลม โดยขณะนั้นยังใช้ม้า แปด ตัว แยกเป็นสองพวง พวงละสี่ตัว ลากรถให้วิ่งไปตามราง ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นใช้กำลังไฟฟ้าในพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าประเทศไทยมีรถรางไฟฟ้าวิ่งก่อนหน้าประเทศญี่ปุ่นและอีกหลายเมืองในยุโรป
วันนี้ทีมข่าวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับร้านโรตีสายไหมที่นอกจากขายแล้วทางร้านยังทำโรตีสายไหมเพื่อจำหน่ายเองอีกด้วย ซึ่งวิธีการผลิตโรตีสายไหมจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
โรตีสายไหมเป็นอาหารประเภทขนมหวานชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบหลักอยู่สองส่วน คือแผ่นแป้ง และส่วนไส้ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยวทำเป็นเส้นฝอย ที่เรียกว่าสายไหม เวลารับประทานจะนำแผ่นแป้งมาห่อไส้และม้วนเพื่อรับประทาน ซึ่งแต่เดิมโรตีสายไหมเข้ามาในประเทศไทยโดยชาวแขกจะห่อสายไหมด้วยแป้งโรตีชนิดหนาต่อมามีชาวไทยเชื้อสายจีนได้ประยุกต์ใช้แป้งบาง ที่ชาวจีนเรียกว่าแป้งปอเปี๊ยะในการห่อเส้นสายไหมแทน จึงเกิดเป็นโรตีสายไหมแป้งบางอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่าโรตีสายไหมจะมีการผลิตมาก และเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ในจังหวัดอื่นๆเองก็มีการผลิตและจำหน่ายโรตีสายไหมเช่นกัน ซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนั้น คุณชิษณุชาวงศ์พิชิต หรือคุณแมว เจ้าของร้านตูนแมวสายไหม ซึ่งเปิดขายโรตีสายไหมมากว่า สิบ ปีเปิดเผยว่า เดิมทีตนทำงานที่บริษัทจิวเวลรี่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่บริษัทมีนโยบายแลกเปลี่ยนพนักงาน เพื่อเรียนรู้การทำงานและประสบการณ์ด้านต่างๆกับบริษัทที่ประเทศญี่ปุ่น โดยตนได้รับโอกาสดังกล่าว แต่เมื่อตนอ่านสัญญากลับรู้สึกว่ามีข้อผูกมัดมากมาย ทำให้อึดอัดใจที่จะทำงานต่อ จึงลาออกมา และระหว่างที่เข้าเรียนเพิ่มเพื่อให้เกิดความชำนาญในด้านโทรคมนาคม ตนได้กลับมาบ้านที่จังหวัดเพชรบุรี และได้หารายได้เสริมด้วยการขายโรตีสายไหม ภายในงานพระนครคีรี ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดี แต่กลับประสบปัญหาเรื่องการสั่งซื้อโรตีสายไหมเพื่อนำมาขาย ตนจึงตั้งใจว่าหากได้ส่วนโรตีสายไหมมา ตนจะกลับมาทำโรตีสายไหมขาย และก็โชคดีที่โอกาสในการทำโรตีสายไหมได้เข้ามาหาตน นั่นก็คือเพื่อนของพ่อ ซึ่งเป็นคนทำโรตีสายไหมเจ้าเก่าในจังหวัดเพชรบุรี และได้มอบสูตรการทำโรตีสายไหมมาให้กับตน และเมื่อตนหัดเรียนเพียงไม่นาน ก็สามารถทำโรตีสายไหมได้ จึงหันมาประกอบอาชีพนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นร้านโรตีสายไหมที่มีหน้าร้านขายประจำเป็นเจ้าแรกๆของจังหวัดเพชรบุรี
พี่เริ่มทำงานจากที่บริษัทเจลลี่มาก่อน แล้วปรากฏว่าที่บริษัทเจลลี่เขาจับพี่เซ็นสัญญาสองปี แลกเปลี่ยนตัวพนักงานกันแบบว่าให้คนไทยไป เอ่อเรียนรู้ เอ่อการทำงานของญี่ปุ่น พี่มีอ่าพี่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นสองปี แต่เขาในสัญญาเขาแบบผูกมัดมากเกินไป พี่ก็เลยว่าไม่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 อยากไม่อยากที่จะไปอ่ะที่ญี่ปุ่นพี่ก็เลยย้ายบริษัท เอ่อเปลี่ยนเป็นไปทำโทรศัพท์ตู้สาขาแล้วปรากฏว่า เขาให้พนักงานเนี่ยไปศึกษาทางด้านนี้ให้ให้พูดง่ายๆว่าให้กระจ่างอ่ะ แล้วปรากฏว่าช่วงเวลาพัก ช่วงเวลาพักเนี่ยพี่ก็เสาร์อาทิตย์พี่ก็ลงมาที่ที่ที่เพชรคือช่วงนั้นมันจะมีงานพระนครคีรี พี่ก็หารายได้พิเศษ ก็รับสายไหมไปขายในงานปรากฏว่ามันขายดีแล้ว เอ่อ พี่มารับของ คนดั้งเดิมที่นี่แหละที่ที่เมืองเพชรนี่แหละ เอ่อปรากฏว่าเขา ทำไม่ไหวหรือว่าเขาไม่มาส่งพี่แล้วปรากฏว่าพี่แบบซื้อ จ่ายเงินล่วงหน้าแล้วอะปรากฏมันทำอะไรไม่ได้อะ มันมันเป็นอะไรที่โมโหอะแล้วเราแบบมาแล้วเสียเวลา ก็เลยว่าเออ ประกาศเลยว่าถ้าทำงานถ้าทำอะไรอยู่ถ้าได้สูตรสายไหมแล้วจะลงมา พอดีเตี่ยโทรขึ้นไป แล้วบอกว่า เออ เฮ้ยเตี่ยได้สูตรสายไหมนะเองสนใจไหมบอกเอ้ยมาเหลือฝึกงานสองเดือนก็เลยลองลงมาก่อนลองลงมาดูว่าโอเคเราจะทำได้ไหมอะไรยังไงเงี้ยก็เลยลองลงมาปรากฏว่าทำได้ ทำได้ทั้งสองอย่างเลย ก็เลยว่าเออ เอาสูตรนี้เลยวะ ชอบงานอิสระมากกว่าก็เลยลงมา เรียนสายไหมดีกว่าก็ก็เลยรับสายไหม มาจนทุกวันเนี้ย
สำหรับวิธีการทำโรตีสายไหมนั้น คุณแมวเปิดเผยว่าจะมีการแบ่งได้เป็นสองขั้นตอน คือสายไหมและแผ่นโรตี ซึ่งส่วนผสมที่ใช้ในการทำสายไหม ประกอบด้วยแป้งสาลี น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำสะอาด โดยขั้นตอนการทำโรตีสายไหมนั้น เริ่มจากการทำหัวเชื้อสายไหม โดยผัดแป้งสาลีกับน้ำมันพืชด้วยไฟกลาง คอยกวนแป้งด้วยไม้พาย จนแป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงตั้งพักไว้ให้อุ่นในถาดอลูมิเนียมขนาดใหญ่ สามสิบ นาที จากนั้นใส่น้ำตาลกับน้ำลงในหม้อ ยกขึ้นตั้งไฟปานกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วเทใส่ลงกระทะใบเล็ก ที่ตั้งบนน้ำในกระมังพลาสติกใบใหญ่ คนให้ส่วนผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งพักไว้สักครู่ รอให้น้ำตาลจับเป็นก้อน นำถาดที่พักหัวเชื้อมาอุ่นด้วยไฟอ่อนๆ แล้วยกวางบนโต๊ะ นำน้ำตาลก้อนขึ้นมาเคล้าคลึงกับหัวเชื้อสายไหมให้เข้ากัน แล้วทำการสาวดึง ดึงทบไปทบมาเป็นเลขแปด เพิ่มแรงดึงยืดขึ้นเรื่อยๆ จนเส้นน้ำตาลกลายเป็นเส้นสายไหม ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญพอสมควร พักสายไหมให้เย็นก่อนจะเก็บบรรจุลงในภาชนะที่มีฝาปิดสนิท โดยเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ขณะที่ส่วนผสมของแผ่นโรตีนั้นประกอบด้วยแป้งสาลี เกลือและน้ำสะอาด โดยผสมในกะละมังแล้วนวดให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้แป้งขึ้นตัว จากนั้นใช้กระทะแบนตั้งไฟให้ร้อนพอประมาณ นำแป้งที่หมักทิ้งไว้มาแต้มบนกระทะเป็นวงกลม ไม่หนาหรือบางจนเกินไป ใช้เกรียงเกลี่ยให้เสมอกัน เมื่อแป้งสุกแล้วใช้เกรียงแซะแผ่นโรตีออกมาเรียงซ้อนกัน แผ่นโรตีที่ร้านจะทำทุกวัน ในหนึ่งวันจะทำประมาณ สามสิบ กิโลกรัม โดยปกติจะทำแค่แผ่นโรตีสีขาว แต่หากลูกค้าต้องการให้ใส่น้ำใบเตยหรือฟักทอง เพื่อให้แผ่นโรตีเป็นสีเขียวหรือเหลือง ก็จะต้องสั่งทำเป็นพิเศษ ซึ่งแผ่นโรตีนี้ทางร้านไม่ได้ใช้สารกันเสีย จึงเก็บได้เพียงประมาณ สอง วัน ในอุณหภูมิปกติ ส่วนสายไหมนั้นหากอยู่ในอุณหภูมิปกติและเก็บรักษาเป็น จะอยู่ได้ถึง หนึ่ง เดือนโดยประมาณ
ส่วนผสมของแป้งสายไหมอ่ะมันก็มีแค่แป้งสาลี น้ำแล้วก็เกลือ ส่วนผสมของมันมีเท่านี้ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะฮะไม่เหมือนกันแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันแต่นี้ว่าของเรามันก็มันมี อัตราส่วนเท่านี้ แล้วก็เราก็เอามานวดนวดให้ที่แล้วทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีหรือถึงยี่สิบนาทีเพราะช่วงนี้แป้งมันจะขึ้น ขึ้นน้ำหรือว่ามันจะอมน้ำเนี่ยมันจะอยู่มันจะอุ้มน้ำได้ได้ได้พอดีอ่ะ ทีนี้ ส่วนของน้ำตาลหรือว่าของสายไหมเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง คือมันจะมี น้ำตาล น้ำแล้วก็แบะแซ นะแล้วก็ในอัตราส่วนที่ทางร้านของเรา มันมีอัตราส่วนของมัน เสร็จแล้วก็ใช้ประมาณต้มประมาณยี่สิบ นาที หรือสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วแต่ไฟจะร้อนจะแรงต่างกันแล้วก็ มีหัวเชื้อมีถาด เอาไว้สำหรับดึง ทีนี้ถึงเวลาเราก็จะ อะไรดึงดึงสายไหมให้ออกมาในแต่ละส่วนในอัตราส่วนของแต่ละการผสมสีหนึ่งการใช้ การไม่ไม่ใส่สีหนึ่งแต่ของเราจะเป็นเน้นแบบธรรมชาติไม่ไม่ไม่อยากผสมสีมากเกินเพราะมันเป็นสีสังเคราะห์ทั้งหมด ส่วนมากจะใช้แบบธรรมชาติ จะแตกต่างจากของที่อื่นจะไม่เหมือนของบ้านเรา คือนี่คือสูตรดั้งเดิม ของเมืองเพชรนะสูตรดั้งเดิมของเมืองเพชร
สำหรับราคาขายโรตีสายไหมนี้ที่ร้านมีขายหลายแบบ คือแบบชุดเล็กราคา ยี่สิบ บาท ชุดกลางราคา สามสิบ บาท ชุดใหญ่ราคา สี่สิบ บาท หรือหากมีผู้สนใจที่จะสั่งในปริมาณมาก จะขายสายไหมและแผ่นแป้งในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท สายไหมอย่างเดียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นอกจากนี้ที่ร้านยังมีแผ่นปอเปี๊ยะขายในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท และปอเปี๊ยะห่อสำเร็จไส้มังสวิรัติในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย ชิ้น โดยจะต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้น ส่วนลูกค้าที่ต้องการซื้อโรตีสายไหม ก็อยากให้ลูกค้าสั่งล่วงหน้าก่อนมาที่ร้าน เนื่องจากแป้งโรตีทางร้านจะทำใหม่ทุกวัน และมีออเดอร์สั่งทำตลอด ซึ่งอาจจะทำให้มีไม่เพียงพอ หรือทำไม่ทันตามความต้องการของลูกค้าที่มาสั่งซื้อ
ส่วนแป้งของสายไหมเนี่ยมันก็จะแยกออกไปได้อีกคือหนึ่งมันจะทำปอเปี๊ยะได้ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดถุงทองแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเพราะแต่ละไซส์จะไม่เหมือนกัน แต่ละขนาดจะไม่เหมือนกันแล้วแป้งที่ร้านเนี่ยคือถ้าค้างคืนเมื่อไหร่เราจะห่อปอเปี๊ยะทันทีแล้วจะส่งตามพวกโต๊ะจีนพวกอะไรเนี้ยเราจะส่งในปริมาตรตัวละบาทยี่สิบ ก็คือหนึ่งร้อยตัวก็ร้อยยี่สิบบาท แต่ทีเนี้ย เราเราจะส่งเราจะทำตามออเดอร์เฉพาะออเดอร์เท่านั้นเพราะที่ร้านจะทำแค่ได้คนเดียว <laughs> อันนี้ อ่าแล้วเส้นเนี่ยสายไหมเนี่ยเราจะหยิบเป็นชุด แต่ละอย่างเนี่ยเราจะชั่งเป็น เส้นส่วนหนึ่งแป้งส่วนหนึ่ง เราก็จะชั่งให้ได้แบบ balance กันนะในว่าเส้นโลละร้อยสามสิบเนี่ย ในหนึ่งโลเราจะชั่งแป้งและเส้นให้ balance กัน ถุงชุดละยี่สิบสามสิบแล้วก็ห้าสิบ แต่แล้วลูกค้าสั่งอ่ะ อ่ะฮะ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจต้องการซื้อสายไหมของร้านตูนแมวสายไหม เพื่อไปรับประทานหรือนำไปขายเพื่อเป็นอาชีพเสริม ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง ถนนมาตยาวงศ์ ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ สี่ หก
ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่า อากาศร้อนมันก็มาทานได้แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวันหอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวันแล้วก็มีอาหารปลามีแกงเนื้อมีแกงป่าไก่บ้านมีเนื้อแดดมีทุกอย่างเมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวเนื้อปูดผงกะหรี่แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวานถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมาร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคนข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ